อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มจะพามาทำขนมทานเล่นนะคะ ข้าวเกรียบหัวมันฝรั่งนะคะ มาดูนะคะมันมีอะไรบ้างนะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะ ใครมาเข้ามาดูก็ วันนี้ติ๋มใช้แป้งมันนะคะ นี่ค่ะ แป้งมัน ติ๋มใช้หนึ่งถ้วยตรงประมาณนี้นะคะ อันนี้ผงปรุงรสติ๋มจะใช้ผงปรุงรสรสดีนะคะ เป็นรสหมูนะคะ ติ๋มจะใช้ พริกป่นด้วยนะคะ โอ้โห แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ติ๋มจะใส่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูเลย อันนี้มันฝรั่งนะคะ ติ๋มต้มมาเรียบร้อยนะคะสองโหประมาณนี้นะคะ เราทำกันเลยค่ะ ใส่หัวมันลงไปเลย นี่ค่ะ บี้ให้ละเอียดนะคะนี่ ได้ประมาณนี้นะคะโหมันก็เกือบเท่าแป้งเลยค่ะ ติ๋มใส่หัวมันเยอะนะคะ ปรุงรสนะคะ ติ๋มจะใส่ ประมาณนี้นะคะ สองช้อนโต๊ะสองช้อนชา พริกป่นนะคะ ติ๋มจะใส่พริกป่นแล้วนะคะ สองช้อนโยเกิร์ตนะคะ น้ำตาลทรายแดงอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุง ติ๋มจะใส่เกลืออีกเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ติ๋มขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะคะ ชอบพริกไทยชอบกระเทียมใส่ได้นะคะแต่สูตรนี้ติ๋มไม่ได้ใส่นะคะ ตอนทำติ๋มทำมันม่วงติ๋มก็ใส่พริกไทยกระเทียมเนี่ยนะคะแต่อันนี้ทำสูตรใหม่นะคะ นวดนวดให้มันเข้ากันดีนะคะ นวดได้ประมาณนี้นะคะ ติ๋มเท จนไม่ได้เติมน้ำเลยค่ะพอดีหอมมันมัน เยอะอยู่แล้วนะมันพอดีเลย ติ๋มจะไม่ใส่ถุงแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ ติ๋มจะมาตักใส่ถุงแล้วนะคะ นี่ค่ะติ๋มจะตักใส่ถุง เอาไปนึ่งอีกรอบนึง อันนี้ติ๋มใช้ถุงห่อแกงนะคะติ๋มตัดมาประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ติ๋มจะห่อแบบนี้แล้วก็ไปนึ่ง เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชิ้น แล้วก็เอาไปนึ่งให้มันสุกนะคะ เนี่ยค่ะได้ประมาณนี้นะคะตามติ๋มเป็นนึ่งนะคะติ๋มตั้งหม้อร้อนนะคะเนี่ยค่ะน้ำเดือดๆใส่นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีนะคะ มาดูนะคะมันสุกแล้ว สุกแล้วค่ะมันไม่แป้งติดออกมาก็สุกแล้วนะคะ ติ๋มจะปิดแล้วก็พักให้มันเย็นแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นประมาณหนึ่งคืนนะคะพรุ่งนี้ค่อยมาตัดกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆติ๋มจะมาตัดข้าวเกรียบมันฝรั่งนี่ประมาณนี้ค่ะติ๋มตัดแล้ว ติ๋มมาแช่เย็นมาหนึ่งคืนนะคะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มาตัดกันเลยค่ะ จะเอามีด ปอกผลไม้ค่อยๆสไลด์บางๆก็ได้นะคะเนี่ย ใจเย็นๆนะคะใจร้อนไม่ได้นะนี่ จะเอามีดสองคมก็ได้นะคะเนี่ย หมุนตัวหมุนมือตามค่ะ ทำไม่ยากนะคะเนี่ย ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะ แล้วโรมันแห้งแล้วมันทอดกันนะคะว่ามันพองดีแค่ไหนนะคะ ติ๋มทำมาได้เยอะแล้วนะคะเพื่อนๆวิธีทำไม่ยากนะคะนี่ มีดสองคมสไลด์ไปเรื่อยๆ มันจะเป็นสีพริกเพราะว่าติ๋มใส่พริกเลย เป็นสีแดงๆเลย ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ ง่ายนะคะนี่ เดี๋ยวมาดูตอนทอดอีกทีนะคะ ข้าวเกรียบแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆติ๋มจะมาทอดดูนะคะ วิธีทอดมันพองดีแค่ไหนนะคะ ตามติ๋มไปทอดเลยค่ะ ทอดแล้วนะคะ โอ้ โห ฟองเต็มหม้อเลย ฟองดีมาก โอ้ น่าทานมากเลยนี่ อืม โอ้ ฟองดีมาก อืม ทอดจนล้นตะแกรง เนี่ยค่ะ ไปลองชิมดูเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆติ๋มจะลองชิมดูนะคะ น่าทานมากเลยดูดิ อืม อร่อยมากเลยค่ะ คล้ายๆอันมันฝรั่งเป็นถุงที่เราซื้อมากินนะคะ มันฝรั่งออกชัดเจนเลย อร่อยมาก เครื่องปรุงกับบริเป๊ะ อืม อร่อยจริงๆ เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะ ทำให้ลูกๆกินเล่นนะคะ อร่อยดี อืม กินไปนะคะ บาย